ใครที่เลี้ยงแมว คงเคยมีประสบการณ์นั่งมองเจ้าเหมียวทำอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจ จนต้องตั้งคำถามในใจว่าทำไมแมวถึงทำแบบนี้นะ เช่น วิ่งไล่จับอะไรที่มองไม่เห็น นั่งจ้องกำแพง กัดกล่อง นอนในที่แคบ หรือแม้แต่ส่งเสียงกลางดึก เหมือนกำลังคุยกับใครบางคน
ลองนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังนั่งอยู่บนโซฟา กำลังเพลินๆกับหนังหรือซีรีส์สักเรื่อง อยู่ดีๆ เจ้าเหมียวก็วิ่งผ่านหน้าไปด้วยความเร็วสูง เหมือนรถแข่งพุ่งออกจากจุดสตาร์ท จากนั้นก็กระโจนขึ้นโซฟา กระโดดไปบนชั้นวางของ แล้วก็ลงมานั่งนิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณได้แต่นั่งมองด้วยความงง พร้อมกับตั้งคำถามในใจว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แมวฉันเพี้ยนหรือเปล่า จริงๆ แล้วไม่ใช่แมวคุณเพี้ยนหรอกนะ แต่เป็นเพราะธรรมชาติและสัญชาตญาณของพวกเขาที่แตกต่างจากมนุษย์ จนบางครั้งเรามองว่าแปลก แต่สำหรับแมวแล้วมันคือเรื่องปกติที่สุด วันนี้เราอยากพาคุณเดินเข้าไปใน โลกเล็กๆ ของเจ้าเหมียว สำรวจพฤติกรรมประหลาดที่เราเจอบ่อยๆ ตั้งแต่การซ่อนตัวในกล่อง การทำหน้าเหมือนหัวเราะเยาะ ไปจนถึงการปลุกเราตีสามตอนดึกๆ ว่าแท้จริงแล้วมันหมายถึงอะไร
ความลับในกล่องใบเล็ก ถ้ามีของชิ้นหนึ่งที่สามารถเอาชนะราคาแพงของของเล่นแมวได้ ก็คือ กล่องกระดาษ ใช่ค่ะ แค่กล่องธรรมดาธรรมดา เจ้าเหมียวก็พร้อมจะเข้าไปนั่ง ขดตัว หรือแม้กระทั่งยัดร่างไข่อบอ้นลงไปทั้งตัว สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะแมวมีสัญชาตญาณที่รักความปลอดภัยและความอุ่นสบาย กล่อง คือที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนถ้ำเล็กๆ แมวป่าจะใช้ซ่อนตัว รอเหยื่อ หรือป้องกันศัตรู ตามได้อยู่ในที่แคบ จึงช่วยพวกเขารู้สึกสบายใจ ดังนั้น เวลาที่คุณสั่งของออนไลน์มา แล้วเจอกล่องวางอยู่บนพื้น ลองสังเกตดูสิคะ ไม่เกิน ห้า นาที เจ้าเหมียวต้องเดินมาดม แล้วค่อยๆ ลงไปยึดเป็นสมบัติส่วนตัวแน่นอน
วิ่งซูมซ่ากลางดึก หลายคนคงเคยตื่นเพราะเสียงดังโครมครามตอนตีสองหรือตีสามพอเดินออกมาก็เจอแมวกำลังวิ่งวนไปมา เหมือนกำลังแข่งกับเงาของตัวเอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าซูมีสหรือพลังงานระเบิดของแมว ในธรรมชาติแมวไม่ได้ออกล่าแบบวิ่งยาวๆ อย่างหมาป่า แต่จะวิ่งสั้นๆ อย่างรวดเร็วเพื่อจับเหยื่อ
เมื่อพลังงานสะสมมากเกินไป และไม่ได้ถูกใช้ไปกับการล่า เจ้าเหมียวจึงปลดปล่อยมันด้วยการวิ่งรอบบ้านแบบไร้เหตุผลในสายตามนุษย์ ถ้าคนถามว่าทำไมต้องกลางคืน คำตอบก็คือ แมวเป็นสัตว์ที่กระปรี้กระเปร่าในช่วงเช้าและเย็น หรือที่เรียกว่า crepuscular animal ดังนั้นการที่คุณหลับอยู่ตอนตีสามอาจเป็นเวลาที่แมวกำลังคิดว่า เอาหลักได้เวลาล่าแล้ว
จ้องกำแพงที่ว่างเปล่า มีไหมคะ เวลาที่คุณเห็นแมว นั่งจ้องไปยังมุมหนึ่งของห้องเป็นเวลานาน เหมือนกำลังเห็นอะไรบางอย่างที่คุณไม่เห็น บางทีก็หันไปตามสายตา แล้วก็ไม่เจออะไรเลย ไม่ต้องตกใจนะ แมวไม่ได้เห็นผี แต่พวกเขามีประสาทสัมผัสที่ไวมากกว่ามนุษย์หลายเท่า แมวสามารถได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงกว่า และมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่า พวกเขาอาจกำลังจ้องมดตัวเล็กๆ ที่กำลังเดินบนกำแพง หรือฟังเสียงเล็กน้อยที่เราไม่รับรู้
บางครั้งอาจจะเป็นแค่แมวกำลังอิน อยู่กับจินตนาการการล่าของตัวเอง
ท่านวดแป้งประจำตัว อีกพฤติกรรมหนึ่งที่เจ้าของมักจะขำออกมา คือเวลาที่แมวเอาขาหน้าสองข้าง มากดกด นวดนวดผ้าห่มหรือท้องของเรา บางทีก็กดพร้อมเสียง ครืด ครืด คล้ายเครื่องจักรเล็กๆ แท้จริงแล้วนี่คือสิ่งที่เรียกว่าคือ kneading หรือการนวดแป้ง เป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่ยังเป็นลูกแมว ตอนดูดนมแม่ พวกเขาจะกดท้องแม่เพื่อกระตุ้นให้น้ำนมไหล และแม้จะโตแล้ว ความรู้สึกอบอุ่นนั้นก็ยังอยู่ ทุกครั้งที่พวกเขานวดแป้ง มันคือการเรียกคืนความสบายใจ เหมือนมนุษย์ที่กอดตุ๊กตาใบเก่าๆ นอกจากนี้ ใต้ฝ่าเท้าแมวยังมีต่อมกลิ่นเล็กๆ การนวดแป้งจึงเป็นเหมือนการฝากลายเซ็นไว้ บอกว่าที่ตรงนี้เป็นของฉัน
ส่ายก้นก่อนโจมตี ก่อนที่แมวจะกระโจนใส่ของเล่นหรือเหยื่อ คุณจะเห็นท่าประจำตัว นั่นคือการส่ายก้นไปมาเบาๆ มันดูน่ารัก แต่จริงๆ แล้ว นี่คือการเตรียมพร้อมร่างกาย พวกเขากำลังปรับสมดุล กะระยะ และเกร็งกล้ามเนื้อขาหลัง เพื่อให้พุ่งออกไปได้แม่นยำที่สุด ลองสังเกตเวลาพวกเขาเล่น คุณจะเห็นว่าทุกจังหวะของแมวถูกออกแบบมาเพื่อความเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบ
ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ ใครที่เลี้ยงแมว แบบปล่อยให้ออกไปนอกบ้านบ้าง คงเคยเจอเหตุการณ์สุดช็อกอย่างน้อยสักครั้ง คุณเปิดประตูบ้านตอนเช้า และพบว่ามีของขวัญ วางอยู่ตรงพรมหน้าบ้าน บางครั้งเป็นหนูเล็กๆ บางครั้งเป็นนก บางบ้านหนักหน่อย เจอเก้งกา หรือแม้กระทั่งเศษซากแมลง ทันทีที่เห็นภาพนั้นอาจทำให้คุณร้องออกมา อี
หรือบางคนก็กลัวจนต้องเรียกคนอื่นมาจัดการ แต่ในขณะเดียวกันเจ้าเหมียวกลับยืนอยู่ใกล้ๆมองคุณด้วยสายตาภูมิใจ เหมือนจะบอกว่า ดูสิ ฉันเก่งใช่ไหม ฉันเอาของมาฝากเธอแล้วนะ
ทำไมแมวถึงทำแบบนั้น ในธรรมชาติแมวเป็นสัตว์นักล่า แม้แมวบ้างจะได้รับอาหารจากเราเต็มที่ แต่สัญชาตญาณนี้ไม่เคยหายไป การล่าเป็นทั้งความบันเทิง การฝึกฝน และวิธีแสดงออกทางสังคม เมื่อแมวล่าได้แล้วนำมาให้คุณ มันไม่ใช่การแกล้ง แต่คือการแบ่งปัน พวกเขาอาจมองเราเป็นว่าครอบครัว หรือบางครั้งคือลูกแมวที่ยังหากินเองไม่ได้ ดังนั้นการเอาเหยื่อมาฝากคือการดูแล เหมือนแม่แมวเอาอาหารมาให้ลูก บางครั้งแมวยังไม่ฆ่าเหยื่อ แต่ปล่อยไว้ให้เคลื่อนไหวได้เล็กน้อย นั่นเพราะแมวมักฝึกให้ลูกแมวเรียนรู้การล่าด้วยการนำเหยื่อที่ยังไม่ตายมาให้ฝึก และในสายตาของแมว มนุษย์เราอาจถูกมองว่าเป็นลูกแมวขนาดยักษ์ที่ไร้ทักษะ จึงต้องได้รับการฝึกเช่นกัน
แล้วเราควรทำอย่างไร เมื่อแมวนำของขวัญมาให้ สิ่งที่ดีที่สุดคือ อย่าดุ เพราะการดุอาจทำให้เขาสับสนหรือเสียใจ วิธีที่เหมาะสมคือ เก็บเหยื่อเอาไปอย่างสงบ และถ้าอยากขอบคุณเจ้าเหมียวก็อาจลูบหัวหรือให้รางวัลเล็กๆ เพื่อให้เขารู้ว่าเราซาบซึ้ง ถึงแม้ในใจเราจะไม่อยากได้ก็ตาม เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า แมวไม่ได้แค่เป็นสัตว์เลี้ยง แต่ยังมีภาษาของตัวเองในการบอกรัก การที่พวกเขานำหนูหรือนกมาให้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่มนุษย์ซื้อของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้คนที่เรารัก เพียงแต่ของขวัญของแมวอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเท่านั้นเอง
ทำไมต้องนอนบนคีย์บอร์ด อีกหนึ่งพฤติกรรมสุดกวนที่หลายคนคงเจออยู่บ่อยๆ คือเวลาคนกำลังตั้งใจทำงานบนโน้ตบุ๊ก อยู่ๆ เจ้าเหมียวก็กระโดดขึ้นโต๊ะ แล้วเดินเหยียบแป้นพิมพ์ หรือหนักกว่านั้นก็คือเอนตัวนอนพาดเต็มคีย์บอร์ด จนไฟล์งานคุณอาจปิดหายไปต่อหน้าต่อตา คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องเลือกที่ตรงนี้ ทั้งๆที่มีเบาะนุ่มๆอยู่เต็มบ้าน เหตุผลแรกคือ ความอบอุ่น โน้ตบุ๊กและคีย์บอร์ดที่ใช้งานมักจะอุ่นๆ จากความร้อนของเครื่อง แล้วแมวก็เป็นสัตว์ที่ชอบความอบอุ่น การนอนบนคีย์บอร์ดจึงไม่ต่างอะไรกับการหาที่อุ่นสบาย คล้ายเครื่องทำความร้อนส่วนตัว เหตุผลที่ สอง คือความสนใจ แมวสังเกตได้ว่า สิ่งที่คุณกำลังให้เวลากับมันมากที่สุดคือ โน้ตบุ๊กไม่ใช่เขา ดังนั้น การนอนบนคีย์บอร์ด คือวิธีดึงดูดความสนใจโดยตรง คล้ายกับการพูดว่า เฮ้ย มองฉันบ้างสิ ฉันอยู่นี่นะ เหตุผลที่ สาม คือ กลิ่นและความเป็นเจ้าของ คีย์บอร์ดเต็มไปด้วยกลิ่นของคุณ กลิ่นจากมือ เหงื่อ และการใช้งานประจำวัน แมวใช้การนอนทับเพื่อตอกย้ำว่า นี่คือของเรา และด้วยต่อมกลิ่นที่อยู่ตามร่างกาย พวกเขากำลังทิ้งร่องรอยบอกว่า ฉันครอบครองพื้นที่นี้แล้ว
แล้วเราทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะผลักเขาออกไปอย่างเดียว ลองหาทางออกที่สร้างสรรค์ เช่น วางเบาะเล็กๆ หรือปล่องข้างๆโต๊ะทำงาน เพื่อให้แมวมีพื้นที่นั่งใกล้ๆคุณโดยไม่รบกวนงาน บางครั้งเพียงแค่เขาได้อยู่ใกล้คุณ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้รู้สึกพอใจ เรื่องนี้สะท้อนว่า แมวไม่ได้แค่อยากได้ความอบอุ่น แต่ยังอยากได้ความใกล้ชิด พวกเขาอยากอยู่ในพื้นที่ที่เรามีสมาธิ เพราะนั่นหมายถึงการมีเวลาใกล้ชิดมากขึ้น
เสียงเมียวที่มีไว้เพราะเรารู้ไหมครับว่า ในธรรมชาติ แมวโตเต็มวัยแทบไม่ใช้เสียงเมียวสื่อสารกันเลย ส่วนใหญ่จะใช้ท่าทาง แต่แมวบ้านกลับใช้เสียงนี้ตลอดเวลา เพราะแมวปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์ เสียงเมียวที่เขาเปล่งออกมาคือภาษาที่ใช้คุยกับเราโดยเฉพาะ บางครั้งน้ำเสียงออดอ้อน บางครั้งเหมือนเรียกร้อง บางครั้งก็ดังจนเหมือนกำลังบ่น คุณลองฟังดูดีๆ เสียงเหล่านี้คือรหัสเฉพาะที่แต่ละตัวสร้างขึ้นมา เพื่อสื่อสารกับเจ้าของของมัน
ทำหน้าเหมือนหัวเราะเยาะ คุณเคยเห็นแมวทำหน้าเหมือนกำลังยิ้ม หรือหัวเราะแบบแปลกๆไหม นั่นเรียกว่า Flehmen Response ซึ่งเกิดขึ้นเวลาที่แมวกำลังดมกลิ่นแรงๆ พวกเขาจะอ้าปากเล็กน้อย เพื่อให้อวัยวะพิเศษที่ชื่อว่า Jacobson's Organ วิเคราะห์กลิ่นได้ลึกกว่าเดิม แต่กำลังตรวจสอบข้อมูลใหม่ๆ ในโลกของพวกเขาอยู่ต่างหาก
พุงที่โชว์ออกมาใครเลี้ยงแมวคงเคยเจอเวลาเจ้าเหมียวกลิ้งหงายท้องต่อหน้าเรา บางตัวนอนหงายแบบเอกเขนก แผ่พุงออกมาเหมือนกำลังบอกว่า ฉันไว้ใจเธอแล้วนะ จริงๆ แล้วท่านี้ถือเป็นหนึ่งในสัญญาณความเชื่อใจสูงสุดของแมว เพราะท้องเป็นจุดอ่อนของสัตว์เกือบทุกชนิด แมวเองก็เช่นกัน หากเขายอมเปิดพุงให้เห็น นั่นหมายถึงเขารู้สึกปลอดภัย และเชื่อว่าเจ้าของจะไม่ทำร้ายเขา อย่างไรก็ตาม บางครั้งแมวอาจหงายพุงล่อเราเพื่อทดสอบ หรือหลอกล่อเหมือนกับดัก เวลาเราเผลอเอามือไปลูบ พุงนับพร้อมกรงเล็บก็มาในเสี้ยววินาที เพราะสำหรับแมวการป้องกันตัวต้องมาก่อนการหยอกล้อเสมอ
กระดาษทิชชู่คือของเล่น แม้เราจะซื้อของเล่นราคาแพงให้แมวมากแค่ไหน แต่สิ่งที่มักดึงดูดใจพวกเขาได้ดีกว่า กลับเป็นม้วนกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำ เพียงแค่เขาสะกิดเบาๆ ม้วนกระดาษก็หมุนไหลเป็นสายยาว พอใช้เล็บเกี่ยวก็ดึงออกมาได้เรื่อยๆ มันคือความสนุกที่หยุดไม่อยู่ สำหรับแมว การได้ทำลายหรือดึงอะไรออกมาเรื่อยๆ คือการระบายพลังงาน การจำลองพฤติกรรมล่าเหยื่อที่ติดอยู่ หรือดิ้นหลุดไม่พ้น เรามักมองว่าเป็นเรื่องกวนใจ แต่จริงๆ นี่คือการเล่นที่มีคุณค่าทางจิตใจให้แมวได้ปลดปล่อยความเบื่อ ถ้าใครไม่อยากเจอห้องน้ำเละ ก็อาจหาทางเบี่ยงเบน เช่นของเล่นที่ให้ดึง หรือแทงกระดาษแข็งที่ให้ตะกุยแทน
แมว ของเหลว คำพูดที่ว่า แมวคือของเหลว ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หากคุณเคยเห็นแมว สามารถยัดตัวเองลงไปในกล่องที่เล็กกว่าตัวจนเหลือเชื่อ หรือสามารถไหลไปตามช่องเล็กๆ อย่างง่ายดาย ความยืดหยุ่นของร่างกายแมวนั้น มหัศจรรย์มาก กระดูกสันหลังของแมวมีความยืดหยุ่นสูง และข้อต่อต่างๆ สามารถบิดหมุนได้มากกว่าสัตว์หลายชนิด นี่คือเหตุผลว่าทำไมแมวถึงสามารถแปลงร่างได้เหมือนของเหลว แม้เราจะขำเวลาเห็นแมว นอนยืดเหมือนหยดน้ำหกบนพื้น แต่พฤติกรรมนี้ก็บอกเราว่า แมวเลือกตำแหน่งนอนที่สบายที่สุด และพยายามปรับร่างกายเข้ากับสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่ มันเป็นทั้งการพักผ่อนและการแสดงความยืดหยุ่นของธรรมชาติสัตว์นักล่า
ดังนั้นทุกพฤติกรรมแมวที่เรามองว่าแปลกแท้จริงแล้วล้วนมีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการซ่อนตัวในกล่องเพื่อความปลอดภัย การวิ่งสุมซ่าเพื่อปลดปล่อยพลังงาน หรือการนำหนูมาให้เพื่อบอกรักเรา เมื่อเราเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ เราจะไม่เพียงหัวเราะกับความน่ารัก แต่ยังเห็นความลึกซึ้งในสายใยความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เล็ก ๆ ที่เลือกจะอยู่กับเรา และบางที สิ่งที่แมวอยากจะบอกผ่านพฤติกรรมเหล่านี้ อาจไม่มีอะไรมากไปกว่า ฉันไว้ใจเธอ และฉันรักเธอ